สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก youtube venced นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตัวจัดเก็บภายในนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ติดตั้งตามปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเข้าแอปเลยครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรามาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงหน้ารูปคนนะครับ แล้วก็กดการตั้งค่าครับ โอเค เมื่อกดเสร็จนะครับ แล้วก็มากดสปอนเซอร์บล็อกนะครับ ตอนแรกนะครับ มันจะอยู่อย่างมันจะปิดไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเปิดครับ โอเค หลังจากกดเปิดเสร็จปุ๊บ ก็มา Video Quality นะครับ แล้วก็มากดที่ เน็ต mobile นะครับ ให้เป็น auto ไปนะครับ ส่วน Wi-Fi ก็ให้เป็นคุณภาพสูงนะครับ หรือว่าเน็ต mobile เราเน็ตแรงก็กดให้มันเป็น High ไปเลยนะครับ โอเค มาอธิบายตรงสปอนเซอร์บล็อกนะครับ ก็คือหลักๆของมันเนี่ย คือมันบล็อกโฆษณาใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือฟีเจอร์ฟังก์ชันเสริมครับ ก็คือมันสามารถข้ามสปอนเซอร์ในคลิปได้นะครับ แล้วก็สามารถเอา end credit เครดิตอะไรเนี่ย ของ YouTube เนี่ยเอาออกได้นะครับ แล้วก็มีพวกรีวิวเนี่ยฮะเนี่ย สามารถไม่ให้มันแสดงได้ครับ คือถ้าคุณไปดูคลิปที่แบบโฆษณาในคลิปเยอะๆ คุณจะรู้เองนะฮะฟังก์ชันเนี่ย คือผมบอกได้เลยว่ามันก็ดีนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ คนที่แบบว่าชอบกดข้ามนะครับ ช่วงขายของอะไรก็ดีนะฮะ เนี่ย คือมันสามารถรีมูฟได้หมดเลยนะฮะ ดูเนี่ย คุณเข้ามาตรงที่ venced Setting นะฮะ แล้วก็กด AD นะฮะ คุณก็จะสามารถเลือกได้เลยฮะว่าคุณต้องการเอาอะไรออกจากแอปนะครับ เนี่ย คุณสามารถเอา Shorts นะฮะ Shorts ก็คล้ายๆกับ TikTok อะครับ ก็สามารถกด Turn off ได้ หรือจะ Turn on ได้นะครับ นี่ก็ปิดไว้นะครับ หรือถ้าคุณไม่เอาก็ปิด ก็กดเปิดไปนะฮะเนี่ย พวกแบนเนอร์ พวกอะไรเงี้ย โฆษณานะครับ ก็ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องในนี้ครับ อันนี้ก็ Max Resolution นะครับ ก็คือเล่นเต็มหน้าจอไปเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
试探他回眸，
เนี่ย มันก็จะเต็มหน้าจอไปเลยนะฮะ
秋水
เนี่ยไม่มีโฆษณานะครับ แล้วมาดูตรงนี้กัน Quality 1,800นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอา Short ออกให้ดูนะ เป็น Sense Setting จริงๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือ บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ดูไปพร้อมกันนะครับ ผมจะเอาไอ้ Short ออกนะครับ อันนี้ไม่รู้นะจะใช่หรือเปล่าเนี่ยครับ Short ก็จะหายไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่มี Short ขึ้นมานะฮะ วิดีโอสั้นๆนะครับก็จะหายไปแล้วนะฮะ เข้าไปกดเปิดใหม่ฮะอันนี้คือ ไปปิดฟังก์ชันนี้นี่ Short ก็จะขึ้นมาครับ ก็สามารถดูได้ ก็จะสามารถดูได้ปกตินะครับ แต่ สำหรับผมนะครับ ก็จะปิดไว้นะครับ นี่ ผมเคยเจอฟังก์ชันในนี้ด้วยนะฮะ ฟังก์ชัน ดู ยอด dislike ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้อยู่ตรงไหนนะฮะ คือ เอาปุ่ม Cast Button ออกนะครับ Info Card อันนี้ก็ไปลองเอานะครับ ไปลองเล่นดูนะครับ มีฟังก์ชันใหม่เยอะเลยฮะ อันนี้ก็ กดข้ามนะครับผม เนี่ยต้องลองดูนะครับ เนี่ย ผมจะลองปิดลองเฮ้ยผมลองปิดหมดเลยนะ ผมจะลองเปิดหมดเลยนะ ลองเปิดแม่งหมดอะ Home ADS อันนี้น่าจะเป็นการตัดโฆษณาออกหมดเลยนะครับ อันนี้ยังมาอยู่ไหม มีอะไรเปลี่ยนไหม ก็ยังไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เดี๋ยวดูก่อน AD setting Home ADS R show อันนี้ก็ปิดไปสิ ตรงนี้ดิ ไม่มีแล้วมั้ง อันนี้เปลี่ยนไว้นะฮะเป็น1,800ไปเลย Cellular ก็คือ มือถือนะครับ อันนี้ปรับเป็น auto ดีกว่า Swipe Control นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ แอปดู ซีรีส์นะครับ ทางซ้ายเป็นเพิ่มแสงนะฮะ ทางขวาเป็น volume นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ว่าจะเปิดหรือจะปิด อันนี้แล้วแต่คุณเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ฟังก์ชันมีเท่านี้แหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ